ครับหลังจากตัดแต่งกิ่งไปได้อาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะนี่ครับเบิ่งครับ อุยุอาญาขึ้นแล้วพี่น้องนะครับโตไวมากนะครับ นี่เร็วครับ แล้วก็ พายุเขา พายุเขา เป็นยังบ่โลดคือว่าต้องแต่งกิ่ง นะครับแล้วเป็นเป็นยังคือต้องตัดแต่งกิ่งให้เขาเหลือใบน้อยที่สุด จนกว่าเขาจะอยู่ในระดับที่สูงได้ทีนะครับเขาจะค่อยปล่อยนะครับ เขาต้องแต่งกิ่งเพื่อหยังเดี๋ยวไปเบิ่งครับผมว่าเป็นหยังต้องตัดแต่งกิ่งครับผม นี่คือต้นที่ตัดแต่งกิ่งไปแล้วครับผมแล้วก็ผ่านนั้นผ่านไปอาทิตย์หนึ่งครับผมนี่ครับ ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนี่ครับเต็มที่แล้วครับผมเดี๋ยวมืออื่น ผมจะมาตัดแต่งตรงนี้ต่อครับผมตัดแต่งตรงนี้ไปต่อไปเรื่อยๆคือจงห้องที่จงไว้ นิดเดียวครับผม จนกว่าเขาจะอยู่ในระดับที่สูงนะครับเนาะนี่ครับ นี่คือสากที่เขาตัดแต่งกิ่งไปแล้วครับที่พระท่านได้เก็บนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าขั้นตอนเขาตัดแต่งกิ่งสิเป็นยังไงครับนี่ครับ นี่ นี่ครับ เบิ่งครับนี่นี่คือความเสียหาย นี่โอ้ยนี่ครับฝนตกเมื่อวาน นี่ครับ เบิ่งครับนี่ เสียดายว่าพี่น้องกิ่งมาแม่นน้อยๆได้ครับนะ เห็นไหมครับ จากที่เหลือไว้อยู่คือกิ่งนี่เป็นกิ่งไงนะครับเนาะ เป็นกิ่งไงอ่า นี่ครับกับบ่เป็นหยังครับดีที่เฮาเหลือไว้สองกิ่งนะครับเนาะ นี่ครับผมจะจงไว้ต่อละสองกิ่งเนี่ย โชคดีที่เหลือไว้สองกิ่งครับบ่สั่นนี้ ต้องรอกิ่งใหม่ครับเบิ่งครับนี่ครับกิ่งใหม่สิบ่ค่อยสมบูรณ์สิบ่ใหญ่ปานใดนะครับ อันนี้เราทิ้งไปเลยครับผม นี่ครับเป็นหยังเหตุผลคือต้องแต่งกิ่งครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งต้นอีกต่อไปว่า สิมีต้นใดที่เสียหายอีกวะ นะครับเนาะ ครับตัวนี้ก็บ่ได้หัก หักบ่ได้หักแต่ว่าใบพันกันแล้วครับนี่ต้องมาแตะแต่งกิ่งแล้วครับผมนี่ครับ แมงสาบกำลังเริ่มเข้าแล้วนี่ แมงสาบกำลังเริ่มเข้าแล้ว อันนี้จงไว้สามกิ่งนี่ก็ถ้าหักไปกิ่งหนึ่งนี่ นี่เลยเลยครับนี่ ครับ ทำไมเราต้องตัดแต่งกิ่ง อันนี้ก็มีห้อยหักเครื่องครับ หรือว่ามี มีคนเจ็บ เก็บกิ่งเข้าไปบ่ครับ นะครับ ผมจงไว้สองกิ่งนี่ครับเห็นปะ นี่ห้อยห้อยเอาไปแล้ว หลังจากที่ล่องเดินดูรอบสวนนะครับผมปรากฏว่าหักไปอยู่ สามกิ่งครับผมสามกิ่งไม่แต่กิ่งยังไงเลยพี่น้องเลย ครับนี่นะครับนะ นะครับ กิ่งใหญ่ๆเลย มันกิ่งนี้ครับ นี่ครับอาทิตย์เดียวครับผม